You are listening to Geek Forever podcast. Open your world with technology. This is Geek Daily.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดดลบล็อกและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับ รายการที่จะมาอัปเดตเรื่องราวของธุรกิจนะครับ เรื่องราวข่าวสารวงการเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับ ที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Daily สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาเล่าถึงเรื่องราวข่าวที่น่าสนใจข่าวหนึ่งนะครับ ที่ผมได้ไปอ่านจากเว็บไซต์อย่าง เอ็น เจ ดอท คอม ที่กล่าวด้วยเรื่องของเทคโนโลยีอย่าง Image Recognition นะครับ หรือการใช้เทคโนโลยีในการตรวจจับใบหน้า ได้นำไปสู่การจับกุมผู้ต้องหาผิดคนนะครับ และทำให้เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายที่เป็นแพะเนี่ยต้องเข้าคุกไปเป็นเวลาถึง สิบ วันเลยทีเดียว ซึ่งเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายคนนั้นก็คือ Nijeer Parks นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเขาเนี่ยเคยมีประวัติในการเข้าคุกมาก่อนในข้อหายาเสพติด แล้วก็หลังจากที่เขาเนี่ยได้ถูกปล่อยตัวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยก็คิดที่จะหาเลี้ยงชีพด้วยความซื่อสัตย์ได้ไปเป็นเสมียนที่บริษัท Price Light นะครับ แล้วก็เริ่มที่จะวางแผนที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเขา และวางแผนที่จะแต่งงานกับแฟนสาวของเขา แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกับตัวปาร์คนะครับ เพราะว่าตำรวจเนี่ยได้แจ้งข้อหาหลายข้อหาเนื่องมาจากเหตุการณ์ขโมยของในร้านที่โรงแรมที่มีชื่อว่า Woodbridge ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยผู้ต้องสงสัยเนี่ยชนรถตำรวจก่อนหลบหนีจากที่เกิดเหตุซึ่งเหตุที่เขาถูกจับเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะมาจากเทคโนโลยีซอฟต์แวร์จดจำใบหน้าโดยใช้เทคโนโลยีอย่าง Image Recognition เพื่อระบุผู้ต้องสงสัยในการออกก่ออาชญากรรม ซึ่งผู้ต้องสงสัยเนี่ยได้ทำการขโมยขนมและของว่างนะครับจากร้านขายของที่ระลึกของโรงแรมและพุ่งตรงกลับไปที่ห้อง หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ของโรงแรมก็ทำการเรียกตำรวจนะครับ หลังจากเห็นข้อมูลในกล้องวงจรปิด ซึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่เนี่ยมาถึงชายคนนั้นก็ได้ส่งใบขับขี่ที่มีการระบุว่าตัวเขาเนี่ยมาจากรัฐเทนเนสซี ซึ่งในใบขับขี่เนี่ยระบุว่าเขาชื่อจามาลโอเว่น แต่ว่าตำรวจเนี่ยได้ตรวจเช็คจากใบขับขี่พบว่าใบอนุญาตตัวนี้เนี่ยไม่ถูกต้องนะครับ และอาจจะเป็นการปลอมใบขับขี่ออกมา แต่เมื่อตำรวจดึงกุญแจมือออกมาเพื่อจับกุมชายคนนี้ เขาก็หนีออกไปทางประตูด้านหลังของโรงแรม โดยได้กระโดดเข้าไปในรถ Dodge Challenger นะครับสีดำในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยชักอาวุธปืนออกมาและบอกให้เขาหยุด แต่เขาก็ได้ถอยรถหนีออกไปนะครับทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไม่สามารถตามไปได้ทัน ไปได้ชนท้ายรถลาดตระเวนของตำรวจนะครับ แล้วก็เสาด้านนอกของโรงแรมก่อนที่จะเร่งออกไปยังถนนหมายเลขเก้าซึ่งเป็นถนนทางหลวง ซึ่งวันรุ่งขึ้นหลังจากการก่ออาชญากรรมในโรงแรมเนี่ยเจ้าหน้าที่สืบสวนในนิวยอร์กและนิวเจอร์ซีย์เนี่ยก็แจ้งตำรวจ Woodbridge นะครับให้ทราบว่ามีโปรไฟล์ที่น่าสนใจนะครับที่ตรงกับรูปภาพหลังจากใช้งานโปรแกรมผ่านระบบจดจำใบหน้าที่ทำการเปรียบเทียบภาพดังกล่าวกับภาพถ่ายของผู้ต้องสงสัยคนอื่นๆ ซึ่ง ผู้ต้องโทษเนี่ยมีรูปอยู่ในแฟ้มฐานข้อมูลของตำรวจและ เอฟ บี ไอ ซึ่งรูปที่ตรงก็คือรูปของ Nijeer Parks ชายผู้โชคร้ายคนนั้นนั่นเองซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยทางตำรวจก็ได้ออกหมายจับนะครับหลังจากที่ปาร์คได้รับรู้ว่าเขาเนี่ยแทบจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำนะครับว่าเขาไปทำอะไรเพราะว่าเขาไม่ใช่คนคนนั้นในรูปภาพที่ตำรวจทำการตรวจสอบผ่านโปรแกรมในการจดจำใบหน้าหรือ Image Recognition นะครับซึ่งหลังจากนั้นไม่กี่วันต่อมาเนี่ยพาร์คก็ต้องการแสดงความบริสุทธิ์ของตัวเองโดยเขาเนี่ยให้ลูกพี่ลูกน้องเนี่ยขับรถไปที่ Woodbridge ไปที่โรงแรมนะครับเพื่อเคลียร์สิ่งที่เขารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดพลาดของตัวซอฟต์แวร์ Image Recognition ตัวนี้แต่ว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเพราะว่าเขาเนี่ยถูกจับกุมทันทีนะครับหลังจากมาที่โรงแรมโดยที่แทบจะไม่ได้สัมภาษณ์เขาแต่อย่างใดทางเจ้าหน้าที่เนี่ยทำการจับกุมเขาแบบทันทีทันใด ต้องบอกว่าเป็นความซวยของปาร์คมากๆนะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยสำนักงานอัยการนะครับก็ได้ แจ้งโทษฐานความผิดให้จำคุกหกปีโดยจะไม่มีการปล่อยตัวก่อนกำหนดซึ่งแน่นอนนะครับเขาเคยถูกจำคุกมาแล้วนะครับในโทษฐานยาเสพติดนั่นเองหลังจากขึ้นศาล สามถึงสี่ ครั้งในช่วงหนึ่งปีทางผู้พิพากษาเนี่ยก็เริ่มกดดันให้สำนักงานอัยการเนี่ยทำการหาหลักฐานเพิ่มเติมในคดีนี้นะครับนอกเหนือจากซอฟต์แวร์จดจำใบหน้าเท่านั้นซึ่งน่าสนใจนะครับว่าทางตำรวจเนี่ยหรืออัยการเนี่ยมีหลักฐานเพียงอย่างเดียวนะครับที่มาจากโปรแกรมจดจำใบหน้าตัวนี้ซึ่งมันไม่มีแม้กระทั่งลายนิ้วมือหรือ ดี เอ็น เอ แทบจะไม่มีกรุ๊ปเลือดใดๆนะครับที่อ้างไปถึงตัว Nijeer Parks ได้ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเขาก็ไม่ได้ทำผิดจริงๆในเรื่องนี้แต่เขาเป็นเหยื่อจากโปรแกรมจดจำใบหน้าที่มีความผิดพลาดที่รัฐได้ซื้อมาโดยมีความเห็นที่น่าสนใจนะครับจากศาสตราจารย์เฮเลนจากคอร์เนลเทคเนี่ยได้กล่าวถึงคดีนี้นะครับว่า การใช้โปรแกรมจดจำใบหน้าเพื่อระบุตัวตนของผู้คนในที่สาธารณะนั้นไม่สามารถใช้ได้นะครับในสังคมเสรีโดยเฉพาะในประเทศอเมริกาซึ่งแน่นอนว่าซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ยนำไปสู่การจับกุมที่ผิดพลาดของพวกอัยการและตำรวจอย่างชัดเจนรวมถึงปัจจัยในเรื่องการเหยียดผิวที่เป็นปัจจัยกระตุ้นสำคัญที่นำไปสู่การจับกุม Nijeer Parks โดยไม่ชอบนั่นเองซึ่งแน่นอนนะครับสุดท้ายเนี่ยตัวปาร์คเองเนี่ยก็ได้เข้าคุกไปฟรีๆนะครับเป็นเวลาสิบวันหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็พยายามฟ้องเจ้าหน้าที่รัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของตำรวจอัยการเทศมนตรีนะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับคดีนี้แต่ก็ไม่เป็นผลนะครับเหล่าผู้บังคับใช้กฎหมายเหล่านี้เนี่ยก็ไม่ถูกฟ้องแต่อย่างใดในท้ายที่สุดต้องบอกว่าเป็น case study ที่น่าสนใจนะครับกับการใช้เทคโนโลยีอย่าง Image Recognition หรือการจดจำใบหน้าที่อาจจะมีความผิดพลาดโดยเฉพาะในเรื่องของความ bias ของในเรื่องสีผิวหรือเชื้อชาตินะครับที่ทำให้โปรแกรมเหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่มีประสิทธิภาพห ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มในการนำมาใช้ในการจับกุมผู้ต้องหาเมื่อทำการเปรียบเทียบภาพกับฐานข้อมูลในระบบของตำรวจ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเราจะเห็นได้จากในยุคปัจจุบันเนี่ยมีการจับแพะจับผู้บริสุทธิ์มาก็มีอยู่มากมายอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในอนาคตนะครับเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยก็จะมีบทบาทมากขึ้นในการมาใช้กับวงการยุติธรรมของหลายๆประเทศนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าข้อดีจากเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยมันก็มีนะครับ เพราะว่ามันสามารถจับกุม ผู้ต้องสงสัยเนี่ยได้อย่างรวดเร็วมากๆนะครับ ไม่ต้องมานั่งเปรียบเทียบเหมือนในอดีตต่อไป แต่ว่าข้อเสียมันก็คือมันยังมีความแม่นยำที่อาจจะมีข้อบกพร่องอยู่บ้างนะครับ จากปัญหาของเรื่องซอฟต์แวร์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็น โจทย์ของผู้พัฒนาซอฟต์แวร์เหล่านี้นะครับ ที่ต้องพัฒนาให้มีความแม่นยำสูงที่สุดนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความผิดที่อาจจะต้องเข้าคุกเข้าตารางกันเลยทีเดียวนะครับ อย่างที่ Nijeer Parks ได้พบเจอนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของรายการ Geek Daily ใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีหรือวิทยาศาสตร์ใหม่ๆ สามารถติดตามกันได้นะครับ ทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีช่องทางในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดลนะครับ แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยก็ได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆ พอดแคสต์ดีๆ ให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ